เดี๋ยววันเนี้ยพอดีได้ไปแว้นในห้อง Camfrog นะ แล้วเจอเกย์คนหนึ่ง บอกว่าหาโฟนว่า เดี๋ยวเราจะมาลองอำกัน เบอร์เหี้ยนะ ลองอำปั๊บ ฮัลโหล
ฮัลโหล
ชื่ออะไรนะ
ชื่อตั้ม
ช้างนะ
เออ
ทำไรอ่ะ
รูดหัวอยู่
นี่รูดแล้วเนี่ย
ฮะ
นี่กำลังรูดอยู่เนี่ย โอ้ย เสียวอะ
อยู่ไหนนะ
ฮะ
อยู่ไหนนะ
อยู่บางกะปิ โอ้ยเสียวอะ เสียวอะไอสัตว์ เสียวว่ะไอ้เหี้ย
เสี่ยวนี่
กูจะเอาควยตีปากมึงได้ปะ
ได้
ฮะ
ได้ดิ
กูจะตีแรงๆนะ ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย เสียวไหมไอ้เหี้ย
เสี่ยวนี่
ไอ้นรกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ชิบหายโคตรเสียวเลยว่ะโอ้ย โอ้ย มึงดูดแรงๆนี่ไอ้เหี้ยเอ้ย โอ้ย โอ้ยไอ้แม่เย็ดโอ้ย มึงจะแตกยังเนี่ย
ใกล้แล้วว่ามึงอะ
กูก็ใกล้แล้วเนี่ย โอ้ยเดี๋ยวกูเร่งเลยนะ โอ้ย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  กูจะแตกใส่หน้ามึงแล้วนะไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยไอ้อัปปรีย์ ไอ้ชิบหาย กูแตกให้เข้าตามึงเลยนะ
เออไอ้สัส
มึงแตกเดี๋ยวไอ้เหี้ยไอ้อุบาทไอ้สัตว์ เร็วๆดิไอ้จังไร
เออโอ้ยแตกแตกแล้วไอ้เหี้ย
มึงโกหกกูหรือเปล่าเนี่ย
เอ้ยแตก
ฮะ อ๋อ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  อ๋อ อะ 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 เสียวไอ้สัตว์
เสี่ยวดิ
ฮะ
เสี่ยวดิ
กูโคตรเสียวเลยไอ้เหี้ย
เออ
ไอ้เป็ด ไอ้เหี้ย
กูล้างตัว
ฮะ
กูไปล้างตัวไอ้สัส
ไปล้างให้กูด้วยไอ้เหี้ย แค่นี้นะ
เออ